สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมสำหรับสถานะรักเราสองสามคนนะคะ โดยที่เป็นคำทำนายแบบ random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนอย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะ ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปในวันนี้นะคะไพ่ที่ขึ้นมามีชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะ มีชาวเมษแล้วก็พฤษภนะคะ เอาเท่านี้ไปก่อนเนาะ ความสัมพันธ์เนี่ยออมว่านะ มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนกักกันไว้แบบลับๆอะเนาะ กักกันไว้แบบลับๆในบางเคสคือไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยเนาะ มีความเป็นครูอาจารย์กับลูกศิษย์ มีความเป็นเจ้านายกับลูกน้อง มีความเป็น เอ่อ รักษาภาพลักษณ์เป็นคนในองค์กรหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ อาจจะแอบรักแอบชอบก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็เลยต้องกักกันไปแบบลับๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยทำให้บางทีก็มีตีกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง นะ สับสนกันบ้างในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะแบบกลัวการเป็นขี้ปากชาวบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าบทที่คุณจะทะเลาะกัน บทที่พวกคุณจะมีปัญหากันก็ พูดจาเหน็บแนม พูดจาประชดประชันนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันก็มีความแอบเจ็บๆคันๆอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าไอ้ความมั่นคงในความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะเกิดจากการที่พวกคุณเป็นที่ปรึกษากัน เนาะ แบบ เอ่อ เหมือนกับ เป็นผู้ใหญ่ที่ให้ความเคารพอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง มันเลยมีความมั่นคงนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนมันเสี่ยงเนาะในการที่จะแบบ เอ้ย เป็นขี้ปากชาวบ้าน เอ่อ เสียภาพพจน์ เสียภาพลักษณ์อะไรมันเลยต้องแคร์ไหมอะไรเงี้ยเนาะ นะคะ ในบางเคสก็ โอ้ย คนวุ่นวายเยอะแยะเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เข้ามาเป็นประเด็นปัญหาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เนาะ ก็ลองดูถ้าเกิดตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเช็คกันหน่อยซิว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับลมบ้างนะคะ รักเราสองสามคนธาตุลมเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มีไพ่ชาวพิจิก ชาวกัน ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เขารู้สึกยังไง โอ้ เอามาเขาค่อนข้างที่จะ รู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเนาะ อารมณ์มันเหมือนกับ เหมือนเขาเจอละนะคะ เหมือนกับเขาเจอละ ในบางเคสก็คือเจอคู่ อ่า นะคะ เนี่ย มันมี เขา เขารู้เลยว่าพวกเราน่าจะมีความเป็นคู่กัน อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย เหมือนเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติ ฉันว่าเราน่าจะต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆเลย แต่ถ้ามันไม่ถึงขั้นคำว่าเนื้อคู่นั่นมันแปลว่าเหมือนกับ เอ้ย เขารู้แล้วล่ะว่าก็รู้สึกดีๆกับคุณ นะคะ มีความผูกพัน มีความคิดถึง รู้สึก เอ่ มีแรงดึงดูดนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานที่เออน่าสนใจนะอะไรเงี้ยเนาะ นะคะ ออมว่าเขาน่าจะ พยายามนะอยากที่จะรักษาคุณไว้นะคะ ไม่ว่าเป็นการรักษาคุณไว้ในรูปแบบของชู้สาวนะคะ หรือว่ามีความต้องการคุณมากๆเลยมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะหรือไม่งั้นเขาอาจจะอยากรักษาคุณไว้ในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันก็ได้ แต่มันเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนที่เอ้ยมันมีความรู้สึกดีๆให้กัน นะคะ ในบางเคสเขาอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเรารู้จักกันมานานก็ได้เนาะเออเรามีอะไรที่เหมือนกันหลายๆอย่างเนาะหรือว่าเราเหมือนรู้จักกันมานานเลยเนาะอะไรเงี้ยนะคะ ความรู้สึกกันนะ ออมเลยว่าเป็นความรู้สึกที่แบบอืมเป็นความรู้สึกดีๆที่เขา มีให้คุณนะนะเออทั้งในเรื่องของ passion แรงดึงดูดทั้งในเรื่องของความรู้สึกของหัวใจด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะคะขัดจังหวะแป๊บเดียวเอ่อยี่สิบหกธันวาคมสองพันยี่สิบห้านะคะเราจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะเป็นสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เทาดำไม่ต้องกลัวจะมีอะไรเข้าตัวนะคะไม่มีแต่สายขาวผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมของบุคคลหรือที่เรียกว่าไม่เกินบุญทำกรรมแต่งนั่นเองนะคะคนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้นนะคะใครสนใจก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์สองสองสองอาจารย์จะจุดให้พวกเรารายละเอียดใส่ไว้ให้แล้วใต้คลิปนะคะลองกดเข้าไปดูแล้วก็ทักทายสอบถามได้เลยนะคะ โอเคทีนี้เรามาเช็คต่อเลยนะคะว่าเฮ้ยแล้วเขาว่า รักเราสองสามคนนะคะตัวเขาจะทำยังไงกับลมต่อไป เขาจะทำยังไงนะคะกับคุณต่อไป เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปโอ้โห เกิดอะไรขึ้น อืม ทำไมความรู้สึกมันขึ้นมาบอกว่าเหมือนพวกคุณนิ่งกันแล้วคะเนาะ เหมือนกับมันมีความเงียบๆมีความนิ่งๆเนาะ เขาจะทำยังไงเอาว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ รู้สึกอึมครึมหรือว่ากังวลอะไรบางอย่าง นะคะเช่น เขาเองเนี่ยอยู่ในระหว่างการที่กำลังรอรอคอยคนเก่าก็ได้นะเช่นเอ๊ะรอดูว่าคนเก่าเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ามันจะจบกันไหมเขาก็เลยกังวลกับความสัมพันธ์นี้นะคะหรือเขารอดูสถานการณ์คนเก่าอยู่ว่าจะเอายังไงกับคุณน่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบอืมมันจะไปต่อไหวไหมมันจะต้องจบลงหรือเปล่าเขาอาจจะรู้สึกอึมครึมในใจหรือหรือกังวลอยู่ นะคะ มันก็เลยทำให้เขาจะทำยังไงมันเลยกลายเป็นดูไม่ชัดเจนอะ เขาจะทำยังไง เหมือนกับอาจจะแบบ ทิ้งเว้นระยะให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นเหมือนเพื่อนก็เลยนะ เหมือนเป็นกัลยาณมิตร เป็นเหมือนเพื่อน ทีนี้อีกเคสหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณกับเขานิ่งเงียบกันเนาะ ถ้าลมกับคนคนนี้นิ่งเงียบก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะกำลังรอดูว่า อืม จะมีการกลับมาหากันไหม นะคะ หรือว่ามันต้องจบ อ่า ถ้าเกิดว่าไม่กลับมา มันจะต้องจบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนไม่ได้บอกว่าเขาจะทำอะไร แต่ว่ามันเหมือนมันเป็นการบอกว่าเขา เขากำลังคิดอะไรมากกว่าเนาะ งั้นดู action ขอขยายเพิ่มค่ะ เขาจะทำยังไง จะ action ยังไงกับลมบ้างอะ เขากังวลเรื่องอุปสรรคมันเยอะไหมอะ เขาจะทำยังไงกับลม กังวลเรื่องอุปสรรคมันเยอะนะ การที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนอยู่แล้ว นะคะ เขาจะทำยังไง อืม ในบางเคสเหมือนเขาก็อยากถอดใจเนาะ เหมือนอยากถอดใจเนาะ อารมณ์เหมือนกับเขาก็จะเรียนรู้อยู่เป็นกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่า อืม เขาจะต้องทำยังไง เช่นการที่พวกคุณนั้นทำธุรกิจด้วยกันนะคะ เขาต้องเรียนรู้ว่าเราต้องวางตัวยังไง การที่พวกคุณเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกัน อาจจะต้อง ประกบติดกันไปเป็นอีกยาวไกลนะคะ เขาก็ต้องไปเรียนรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง แต่ว่าพลังงานเหมือนกับอยากถอดใจเหมือนกันเนี่ย อืม เอ่อ เคสแรก อุปสรรคมันเยอะมาก แล้วมันจำเป็นต้องเรียนรู้อยู่เป็น ตัวเขาตัดสินใจแล้วว่าจะถอดใจไปนะ ถอดใจไปเพื่อมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตที่สามารถเติมเต็มความเป็นคู่คู่ความเป็นครอบครัวให้กับเขาได้ อันนี้เคสแรกก่อนนะ กับเคสที่สองพวกคุณดูไปไหนกันไม่พ้นเนาะ มันมีความแบบ เฮ้ย มันเป็น มันเป็นทั้ง safe zone มันเป็นทั้งแบบ มันต้องแบกหามกันไป มันเลยทำให้เขา เออ ตัดสินใจแล้วว่าเขาอยากที่จะลองดูซิว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้จริงจังไหมนะ อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวออมต้องดูก่อน ขอขยายเพิ่มมันยังไม่ค่อยชัด การกระทำที่เขาจะทำกับลม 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 อืม การกระทำที่เขาจะทำกับลม ต้องบอกว่าบาง บางความสัมพันธ์เขาจะใช้เงินซื้อเวลา ใช้เงินของขวัญของฝากหรืออะไรก็ตามซื้อเวลาไว้ ให้เงินทำงานให้การลงทุนร่วมกันต่างๆ มัน มัน มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินไป นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นคำว่าของขวัญของฝากการลงทุนการเงินผลประโยชน์ก็ได้ ก็จะดำเนินไปอะไรเงี้ยนะคะ แบบ แสดงว่าพวกคุณบางส่วนอาจจะแบบเป็นเพื่อนร่วมงานกันทำงานด้วยกันหรือลงทุนทำอะไรด้วยกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เขาก็เลยแบบเออจะทำให้ ให้เรื่องเงินงานผลประโยชน์เหล่านั้นนะคะ มันดำเนินความสัมพันธ์ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย ให้มันไปได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อทีนี้ถ้ามันไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องงาน ไม่ใช่เรื่องการลงทุนอะไรทั้งนั้นเนี่ยออมว่าเขาน่าจะอยากให้คุณอยู่แบบนี้นะ การกระทำมันจะเป็นการแสดงออกในเชิงอ้อยๆต้อๆจีบๆอาจจะเหมือนดูสนใจ อาจจะดูเหมือนเอ่อ take care นะคะ ให้คุณยังอยู่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อทำให้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษ เหมือนจะจริงจังกันได้นะอะไรเงี้ยก็ไปไปกันไปกันต่อเรื่อยๆนะคะแสดงว่าโดดเด่นด้าน คือโดดเด่นเคสที่แบบ ไม่ได้ไม่ได้จบอ่าต้องบอกงี้เนาะไม่ได้โดดเด่นเคสที่จบความสัมพันธ์แต่ก็มีเหมือนกันส่วนน้อยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้แล้วคือแบบอืมอยากถอดใจเนาะจะนิ่งกันไปจบกันไปดีกว่ามั้งอะไรเงี้ย เอองั้นดูหน่อยว่าแล้วเขาเนี่ยจะเลือกชาวธาตุลมไหมล่ะถ้าเขามีอีกคนหนึ่งอยู่นะคะ รักเราสองสามคนธาตุลมเขาจะเลือกคุณหรือเปล่าเขาจะเลือกลมหรือเปล่ามีไพ่ชาวมีนนะคะ เขาจะเลือกลมไหม ออกแนวเหมือน สองจิตสองใจเนาะตัดสินใจไม่ได้ถ้าคุณกับเขาเงียบกันอะ แล้วบล็อกกันนะ เหมือน เหมือนดูอยากอยากให้ความสัมพันธ์ได้กลับคืนมาเหมือนกันนะอืมมีพลังงานนะถ้าคุณบล็อกเงียบกันนะเออ นะคะ เหมือนกับอยากให้ความสัมพันธ์ได้กลับมาเหมือนกัน อืมอยากให้แบบพวกเราได้กลับมาหากันมาตกลงมาคุยกันเหมือนกันเนาะ ทีนี้ถ้าไม่ได้บล็อกปิดกั้นนะคะ เขาจะเลือกคุณหรือเปล่าเอามาดูเขาลำบากใจเหมือนกันเนาะที่จะเลือกเหมือนเขาเลือกไม่ได้นะ เออคือสถานการณ์นี้ถ้าจะเลือกนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องไปจบกับคนเก่าก่อน นะคะหรือเขาจะต้องตกผลึกอย่างจริงจังว่าในเหล่าบรรดาตัวเลือกเนี่ยเขาจะเลือกใครดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้กรณีถ้าเขามีตัวเลือกนะคะ เขาจะเลือกลมไหมเขาจะเลือกลมไหมมีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ จะเลือกไหม อยากเลือกอะในบางเคสเขาอยากเลือกคุณแต่คุณนั่นแหละที่มีกำแพงเนาะ คุณนั่นแหละที่ที่ที่มี barrier ปิดกั้น ทิ้งระยะห่างเว้นระยะเขาก็ได้แต่เสียดายเสียความรู้สึกเสียใจ นะคะอืมมันมันน่าจะมีหลายเคสอยู่นะเนี่ยที่มาดูกับออมเนาะเอาเป็นว่าเขาจะเลือกคุณไหม เออเขาออมใช้คำว่าเขาเขายังไม่สามารถเลือกได้แล้วกันค่ะเอาคำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าต่อให้เขาอยากเลือกคุณก็ดูแบบเขาก็ไม่ได้ไม่ได้สมหวังอ่ะอืม นะคะหรือยังเสียความรู้สึกอยู่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันฉันจะเลือกเธอได้ยังไงละลมฉันยังเสียความรู้สึกอยู่เลยนะ เออรักสามรักเราสองสามคนแล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างค่ะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะมีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธ ชาวพิจิกชาวกุม ทิศทางแนวโน้มน่าจะแบบ คือต้องบอกตรงๆว่าในบางเคสมีการจบจริงๆนะเนี่ยนะชาวธาตุลมมันมันมันจะมีสอง สองเคสคือเคสที่เหมือนไม่ไปต่อแล้วนะออมมองเห็น คือเทไม่ไปต่อแล้วห่างนะคะ แล้วก็ move on เยียวยา นะคะ แต่อีกเคสนึงมันคือการที่แบบ มันยังมีความหวังอยู่อะ เออ มันยังมีความหวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เลยยังอยากลองประคับประคองเพื่อลุ้นว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าในอนาคต ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนนะคะเอ่อผูกมิตรเข้าหากันแบบยับยั้งชั่งใจถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แบบไม่ได้ผูกมัดอะไรกันมีมีให้อิสระกันนะ ขอคำแนะนำให้ลมค่ะ รักเราสองสามคนธาตุลมไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้างเอ่ย ไพ่อยากแนะนำอะไรลมบ้าง ไพ่อยากแนะนำอะไรลม เหมือนไพ่อยากให้คุณรักษาความน่ารักของตัวเองไว้อะ บางทีการที่คุณเป็นคนน่ารักนะ มันจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ยังได้ไปต่อนะคะ อันนี้กรณีถ้าเกิดชาวธาตุลมยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ ความเป็นคนน่ารักของคุณน่ะ จะช่วยทำให้คุณรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้และได้ไปต่อ แต่ทีนี้บางทีความน่ารักของคุณในบางเคสนั้นจำเป็นต้องมีเพื่ออะไร เพื่อความรับผิดชอบอะไรบางอย่างนะ เช่นยังช่วยกันเลี้ยงลูกอยู่นะคะ หรือเป็นความรับผิดชอบในเรื่องที่พวกเราทำมาด้วยกันนะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ คุณจำเป็นต้อง ใช้ความน่ารักนะคะ ในการที่เราจะรักษา มิตรภาพหรือว่ารักษาหน้าที่การงานหรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันไว้อะ อืม คำแนะนำมานะ ทีนี้ ไพ่ก็อยากจะบอกถึงคนที่แบบอยากจะออกห่างความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน ถ้าคุณต้องการออกห่างความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณต้องการอะนะ เอาว่าคุณก็สามารถที่จะเอ่อเหมือนกับมีหลายๆคนในชีวิตได้อะนะคะ เนี่ยมันก็มีเด็กเหรียญเด็กถ้วย คุณสามารถที่จะมีหลายๆคนในชีวิตได้เพื่อที่จะดูเพื่อที่จะเลือกเพื่อที่จะคัดสรรนะนะในกรณีถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะแบบเอาเอาตัวออกห่างความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อืมก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักนะ ยี่สิบหกธันวาคมสองพันยี่สิบห้าจะจุดนะคะ ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยรายละเอียดใต้คลิปนี้นะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย